สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ในพื้นที่เล็กๆ ที่เราได้พักใจ และมองชีวิตด้วยความอ่อนโยนอีกวันนะคะ บางครั้งในชีวิตเราอาจมีคนเข้าใจเราผิด ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครเลย และบางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ใจเราหนักได้มากกว่าที่คิด แต่รู้ไหมคะ ความเข้าใจผิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะแต่ละคนมองโลกจากมุมของตัวเอง ประสบการณ์ ความรู้สึก และความเชื่อ ทำให้เขาแปลความจริงในแบบของเขาเอง ไม่ใช่ตามสิ่งที่เราทำเสมอไป ธรรมะสอนว่า เราควบคุมใจคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมใจเราได้เสมอ เมื่อมีคนเข้าใจผิด ลองกลับมามองใจของเราให้ชัดก่อน ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ทำออกไปมาจากความบริสุทธิ์ใจ ก็เพียงแค่วางเบาๆ ไม่ต้องรีบอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจทันที เพราะบางครั้ง เวลาและความสงบจะอธิบายแทนเราได้ดีกว่าคำพูดใดๆ ให้ความเข้าใจผิดนั้นเป็นพื้นที่ฝึกใจ ฝึกความเมตตาที่จะไม่โกรธ ฝึกปัญญาที่จะเห็นว่า ทุกคนล้วนมีมุมจำกัดของตน และฝึกสติที่จะไม่ปล่อยให้ใจสั่นไหวไปตามเสียงของโลก สักวันหนึ่ง เมื่อเขาเห็นความจริง เขาจะเข้าใจเอง แต่ระหว่างทางนั้น ขอให้เราไม่สูญเสียความสงบในใจของเราไป เพราะสุดท้ายแล้ว ความเข้าใจผิดของใครบางคน ไม่เคยลดค่าความจริงใจของเราเลย วันนี้ขอให้ใจของคุณได้พัก ได้วางสิ่งที่แบกไว้อย่างเบาๆ และได้กลับมามองตัวเองด้วยความอ่อนโยนอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันแห่งความสงบของใจค่ะ